อืมโอ้ hello guys สวัสดีนะทุกคนนะ วันนี้นะคะเราอยู่ใน map ผึ้งนะ อ้าว what what the อ่ามันค้างอ่ะทุกคน โอเคทุกคนคือ map เมื่อกี้ที่เราเล่นนะมันเป็น map ผึ้งนะ เนี่ยคล้ายๆกับไอ้นี่นะ เขาเรียกว่าอะไร tycoon มันเป็นพวกการฟาร์มด้วยดอกไม้นะทุกคน นี่ไงนี่ชื่อเกมมัน B B นี่หน้าปกมันนะทุกคน นี่นี่มีคนกดไลค์เยอะเลย สนุกมากแล้วผมเล่นไปด่านไกลแล้วด้วย นะ ผมเคยเล่นแล้ว เดี๋ยวจะลองกดเข้าไปดูนะ วีโอเค ทุกคนพอกดเข้ามามันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน เอ้ยเดี๋ยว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 เสื้อเราทำไมมันแบบนี้ <laughs> หางไปติดอยู่บนหัว เออช่างมันนะครับ เกมมันไม่ค่อยจะดีสำหรับการแต่งตัวสักเท่าไหร่นะ นี่ไง นี่ตัวเรา นี่ของเรานะ อันนี้เป็นแค่ด่านหนึ่งนะทุกคนนี่ ผมไปถึงด่านไหนนะ ดวงจันทร์แล้วทุกคน go ไปเลยวิอุ้ยผึ้งต่อตัวกันเป็นแถวเลย ใช่พวกเราต้องทำงาน จะพึ่งงานทั้งหลาย เฮ้ยแบบนี้แบบอะไรแบบสวยมากเลยอะใส่เป็นแบบใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามา เดี๋ยวเราจะเดินชมดู ใครเป็นเจ้าของ ใครเป็นเจ้าของนี่ที่นี่ใคร แก แกผึ้งหัวคนนี่นะ <laughs> ผึ้งหัวคน เราเราเป็นผึ้งอะไร เราไม่ใช่ผึ้งเราเป็นต่อหัวเสือนะทุกคน ตอนนี้เราเป็นต่อหัวเสือ นะ ไหนดูลักษณะของผึ้งเขาสิ ผึ้งมันก็เหมือนกันหมดทุกตัวนะวิแบบนี้ผ่านมาแล้ว โอเคไป เราไปดูของตนเองดีกว่านะ เดี๋ยว นี่ของเราอยู่ตรงนี้ มาเรามาเริ่มฟาร์มกันพวกพวกผึ้งงานพวกนี้นะ วิธีการได้คือเราต้องเปิดไข่ไปเรื่อยๆนะทุกคน เปิดไข่ไปเรื่อยๆ แล้วเราสามารถฟาร์มเองได้ด้วย เมื่อไหร่ให้เราได้ดอกไม้เนี่ย ดอกไม้มันจะมาขึ้นตรงเนี้ย เมื่อเราขึ้นเดินไปเหยียบบนดอกไม้ ถ้าเราเหยียบมันดอกไม้ปุ๊บ แล้วก็ไปอยู่ที่รังผึ้งนะทุกคน ให้เราไปที่รังผึ้งปึ๊บ แล้วมันก็จะให้น้ำผึ้งเรา นะ ซึ่งน้ำผึ้งพวกนี้เอาไปเปิด สามารถเอาไปเปิดด่านได้ แล้วก็ไปเปิดไข่ได้ด้วย นี่นะเนี่ย นี่ ถ้าใครอยากเปิดก็เดินเชิญตรงนี้เลยนะ โอเค เนี่ย ตรงนี้จะมีไข่นะทุกคนนะลองเปิดซูมกัน ขอโชคดีเถิด โชคดี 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 เจ้าเสือนาย นายคิดว่าจะเป็นตัวอะไร ฉันคิดว่าเทวดา นูบ โอเคนะทุกคนไม่ต้องสนใจเขาเมื่อกี้นะ มันเป็นเอ่อผึ้งนูบ โอเค เปิดก็เปิด เจอนูบอีกแล้วทุกคน เจอนูบบ่อยจังช่วงนี้ เอ้ยอวกาศ อวกาศ ยานอวกาศขึ้นไปได้ไหม ขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะ เรามันผึ้งเราขึ้นได้สิเราบินได้ นั่นสิ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคน เดี๋ยวไอยานนี้เคยเห็นแปลกๆนะ รู้สึกเหมือนผมจะเคยเห็นไอยานอวกาศนี้ที่แมปไหนสักแมปหนึ่งนะทุกคน ว้าว ทุกคนเราเจอแล้ว นี่มันใช่จริงๆด้วย stop ปิดเพลงซะ นี่มันใช่จริงๆด้วย ทุกคนยังจำไอยานอวกาศ map นั้นได้ไหมเนี่ยมันอยู่แบบเนี้ย คล้ายๆกัน เหมือนกันไหมเนี่ยลองวางดู มันไม่คล้าย มันเหมือนเลยทุกคน มันเหมือนเลย มันเหมือนเลย ใครก๊อปปี้กันนะผมไม่รู้นะ แต่ที่รู้คือไอ้ฝั่งนู้นแลกของอย่างสนุกสนานเลย กับ map เดิมกัน โอเค เรากลับเข้ามา map เดิม อ้าว โอเค ทุกคน พอผมกลับเข้ามา map เดิมใช่ไหม แล้วสิ่งที่ผมเจอคือ ฉันอยู่เซิร์ฟหนึ่งแล้ว ว้าว อยู่เซิร์ฟหนึ่งละ อืม อยู่ระดับหนึ่ง โอเค เป้าหมายของเราในวันนี้นะ เปิดไข่ไอ้นั่นให้ได้อะไข่ยักษ์นั่นน่ะ เนี่ย เนี่ยเหมือนเปี๊ยบเลย <laughs> โอเคเนี่ย เป้าหมายของเราคือไข่ยักษ์ไข่ฟองนั้น เอ้ย เอ้ย ไข่ stop โอเค เราจะเปิดไข่อะไรไม่รู้นั่นให้ได้เลย ไข่ยักษ์ยักษ์นั่น โอเค แล้วเรามาฟาร์มกัน ตื้อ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  ฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อเลย โอ้ย กดอะไรเนี่ย โอเค ทุกคน ผมเพิ่งเห็นอะไรตรงนี้ มันมีศพของเอเลี่ยนอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคน เนี่ย กระดูก น่าจะเป็นของเอเลี่ยนนะ ใช่แหละ แล้วอยู่อวกาศ น่าจะเป็นของเอเลี่ยน ตอนนี้เงินเพิ่มเยอะมากเลย สองแสนแล้วตอนนี้ เดี๋ยวฟาร์มไปเรื่อยๆเลย เราจะเปิดไข่ไอ้ยักษ์นั่นให้ได้ก่อนนะ ไข่สีส้มๆเนี่ย อยากรู้จะเป็นตัวอะไร เดี๋ยวเก็บเงินไปเปิดไข่ส้มๆดีกว่า ถ้าเกิดเป็นผึ้งนูบนะ ช่างมันนะ โอเคไปเราไปขายดอกไม้กัน วี จึงโอเคพอดีเปิดละ ไปไป เป้าหมายของเราก็คือ ไปเปิดไข่นั่น มีสองเป้าหมายเลยวันนี้ โอเคว้าว เรามีมงกุฎด้วยว้าว nice โอเค บี อืม ผึ้งนี้น่าจะเป็นผึ้งที่แข็งแรงมากเลยนะทุกคน โอ้ เอามาทำไม อ๊ะ อืม โอเค เปิดได้แล้ว นาย นาย ดูด งงจังเลย ทำไม ทำไมอวกาศมันถึงมีดอกไม้ขึ้นมา มันเป็นอะไรที่งงมากๆ ว้าย ดอกไม้หมด Stop please มงกุฎฉันหายไปแล้ว หยุดนะ อย่าเอามงกุฎข้าไป มา โอเค เฮ้ย ผึ้งอะไร ดอกไม้เหรอ นี่มันผึ้งดอกไม้ทุกคน ผึ้งดอกไม้ไม้ อืม นักบินอวกาศ ที่ข้างในเป็นแค่โฟมเล็กๆ วี ดอกไม้เจอดอกไม้อีกแล้ว เจอไข่อยากเจออยากลองสุ่มไข่ สุ่มไข่อยากฉันอยากลองสุ่มไข่ <coughs> สุ่มไข่เด้อ อืม ตืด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  เอาเพื่อน นายมาดูทำไมตรงนี้ นายจะมาทำอะไรเพื่อน เพื่อน รู้สึกว่าเพื่อนคนนี้เขาค้างอะทุกคน โอเคเราปล่อยเขาอยู่เราปล่อยเขาดีกว่า เราไปฟาร์มกันต่อเลยนะ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องฟาร์มก็ได้มั้งเนี่ย ปล่อยให้พวกผึ้งงานของเราทำงานไป แล้วเราทำอะไรหรอ เราแค่นอนรอ นั่นแหละ แค่นอนรอแล้วปล่อยให้พวกผึ้งนั้นทำงานอย่างน่าสงสาร อันนี้ล่ะ Stop เฮ้ย มีคนอยู่โลกเดียวกับเราแล้ว ว้าว nice dude nice เราจะไปเปิดให้ได้เลยโลกต่อไปน่ะ เปิบ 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 อันนี้เปิดได้แล้ว นี่ก็เปิดได้ ยัง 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 เออ เปิดได้แล้ว นี่ยังไม่ได้ ได้แล้ว What the heck แดเอ้ย เจอไข่โชคดี ขอให้เป็นไข่โชคดี ไข่สีฟ้าๆแบบนี้ มีพิรุธ ได้ดอกไม้ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ได้ ได้ดอกไม้ก็โชคดีหน่อย จะได้เอาไปขาย เราจะได้มีเงินเยอะๆ ชิง เรียบร้อยครับผม เรามีเงินอยู่สองแสนแล้ว วิ่งไป ไป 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 เราต้องลุย ลุย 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 เจอสัตว์เอเลี่ยนแล้ว ไป ปลวก อ๋อ อีกนิดเดียว อีกแค่นิดเดียว อ๋อ ฟาร์ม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  เจ็ด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูโอ้เขาทำสวยนะเนี่ยมงกุฎทำดีมากๆเลยมงกุฎ <laughs> ว้าว ผมแวะมาดูเพื่อนบ้านนะครับว้าวน้ำผึ้ง โอ้โหสุดยอดเลยเราเพิ่งแวะมาดูเพื่อนบ้านนะทุกคน เนี่ยเพื่อนบ้านของเรา ซึ่งเพื่อนบ้านของเรากระจอกมาก เงินเราเพิ่มเรื่อยๆเลยไม่ต้องทำเว้ย คนนี้เหมือนจะเพิ่งเล่นนะทุกคน คนนี้เป็นคู่แข่งสินะ อ้าว คู่แข่งค้างชัวร์ๆเลย ปึ๊บอ่ะคู่แข่ง คู่แข่งกดออกจากเกม โอ้ my god ไม่เป็นไรหรอกไม่มีคู่แข่งก็ดีละ โอเคตอนนี้นะครับเรามีเงินอยู่สามแสน โอเค นกใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวเปิดให้หมดเลยทุกแถบเลย ไป ได้ได้ได้โอ้เจอหลุมอะไรไม่รู้ หลุมแบบนี้เจอบ่อยบ่อย นี่ ได้แค่นี้เท่านั้นไป อ่า โอ้ my lord เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะยืนอยู่ตรงนี้นะจะรอให้เงินมันเพิ่มเยอะๆก่อน เอาให้ได้สัก ห้าแสนไหม ผมจะรอให้น้ำผึ้งมันได้ห้าแสนนะทุกคน โอเคนะทุกคนนะตอนนี้เรามีเงินอยู่ เอ้ยเรามีน้ำผึ้งอยู่สี่แสนนะทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้ว นะ ทุก ทุกคนอาจจะบอกว่า เดี๋ยวทำไมพี่พี่ พี่ทำไมพี่ไม่เก็บเงินถึง ประมาณ ห้าแสนเพราะอะไรรู้ไหม ขี้เกียจโอเค เดี๋ยวเราจะไปขายดอกไม้ ปึ๊บโอเคเนี่ยได้ห้าแสนแล้วไป ไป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  ไปเดี๋ยว ไป เก็บน้ำผึ้งไปด้วย ไป เราน่าจะเปิดได้แล้วแหละทุกอันเลย ไป โขดหินแค่ไหนเป็นอุปสรรคแค่ไหนเราก็ไม่เกรงกลัวอ้าน้ำผึ้ง เห็นแล้วท้อเลย <sighs> เราต้องไปแล้วเหรอ พี่โร ก็จะเปิดไข่อันนั้นแล้วทุกคน ไปไปไป ปึ๊บ มีเงินอยู่แค่นี้จะไปกินอะไร โอเค มีเงินอยู่แค่นี้ สำหรับพวกที่อยู่ด่านหนึ่งนะ เงินประมาณแสนหรือหกหมื่นพวกนี้ มันดีต่อชีวิตของเขามากเลย แบะ ขาดอีกแสนเดียวอ่ะ ขาดอีกแสนเจ็ด แสนเจ็ด โอ้ my lord เจ้าพวกพึ่งงาน ทำเร็วๆหน่อย อย่ามัวโอเอ เจ้าพวกพึ่งงาน แล้วนี่อะไร ขบวนการต่อต้าน <laughs> ขบวนการต่อต้านห้ามเอาน้ำผึ้ง อะไรเนี่ย โอ้โห มีการประท้วงน้ำผึ้งด้วยนะทุกคน เนี่ยกำลังประท้วงกันอยู่เลย เนี่ยผึ้งหลายตัวกำลังประท้วงกัน ไม่ให้ได้น้ำผึ้ง เฮ้ย น้ำผึ้งขาดแคลนช่วงนี้ ประท้วง ประท้วง โอเค เออ โอ้ มันเรียบร้อยครับ เรียบร้อย เย้ เปิดได้แล้ว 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 Stop โอเคนะทุกคน จากเหตุการณ์เมื่อกี้ทำให้ผมท้อ แล้วจากนั้นผมก็กลายเป็นผึ้งข้ามถนนทันที แล้วจากนั้นฉันไม่ได้กลายเป็นราชา ฉันอยู่อันดับสองรอง ฉันจนแล้วตอนนี้ เห็นจากจากที่เราเห็นเมื่อกี้ โอ้ กลับมารวยครั้งแล้ว เย้ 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 สุดยอดไปเลย ยอดไปเลย โอเค เรายังไม่ยอมท้อแท้นะทุกคน ไปไป ท้อแท้หรือท้อถอย ไม่รู้อะ ไป ไป โอ้ ไข่ ไข่มันใหญ่มากๆเลยทุกคน ใช้โอเคได้แล้ว จะเปิดด่านใหม่ได้แล้ว Stop อืม อืม เปิดได้แล้ว โอเค ไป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  ปึ๊บ เดี๋ยวทุกคน เราเปิดด่านใหม่ได้แล้ว อยากรู้จังด่านใหม่เป็นอะไร ไหนเราลองเข้าไปดูไหม อืม ลาก่อนดินแดนอวกาศที่เราเกลียดที่สุด โอเค บ๊ายบาย ไปละ ไปด่านไหนนะ เอ๊ะ นี่มันด่านอีหยัง What นี่ด่านอะไรเนี่ย เมื่อกี้เห็นเป็นรูปตุ๊กตาหมี โอ้ ดอกไม้ทำใหม่ด้วย ดูสวยงามจังเลย ปึ๊บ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  โอ้ เราต้องไปเล่นแต่ตรงนู้นเหรอ เราต้องไปถึงตรงนู้นมาอีกที เออนั้นเราก็ขอจบท้ายด้วยการเปิดไข่นี้แล้วกันนะ สุ่มๆ ได้ตัวอะไรได้ตัวอะไร ถ้าเกิดได้ตัวเทพๆผมจะเล่นต่อนะ ถ้าเกิดได้ตัวกากๆก็จะขอจบคลิปแล้วกันนะ โอเค เราเล่นกันต่อ <laughs> ไปไปไปเราได้ตัวเทพแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว นี่มัน ลอกเลียนแบบ เจ้าเกมนี้ลอกเลียนแบบ มันเอา Find the Panda มาทุกคน ถ้าใครยังไม่เคยเล่นนะ ให้พิมพ์ว่า Find the Panda นะใน map Roblox นะ เราเจอเลยทันที ไปไป เจ้า map นี้มันลอกเลียนแบบหลาย map เลยนะ ไปต่อเร็วๆ นี่ใครอะไร ใครอะไรบ่รู้แต่รู้คือฉันได้ noob โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคน bye นะ